สวัสดีครับพี่น้องผม มา มื้อนี้สิพาทำเมนูคือเก่า ฝนตก ฝนตก โอ้ บ่มีหม่องสิอยู่ครับพี่น้อง หลังจากไปหว่านปุ๋ยข้าวมา ค่ำมาแลงมากะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือเก่า แต่ว่า โอ้ ฝนตกบักแฮงเลยครับ เสียงอึ่งฮ้องอยู่ในป่า มื้อนี้ก็ว่าสิต้มเนื้อ ต้มกระดูก กระดูกติด เนื้อติดกระดูก กระดูกติดเนื้อ เป็นเมนูบ้านๆ ครับ เนื้องัวเด้อ ขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่บ่ทานเนื้อ เดี๋ยวให้ไฟมันติดจักหน่อยก่อนเด้อครับ โอ้ หมาก็เห่าดี เดี๋ยวให้เบิ่งวัตถุดิบครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้อ กระดูกติดเนื้อ อันนี้เป็นงัวนะครับ เนื้อวัว ต้มให้มันเปื่อยๆ แล้วก็แทะเอาเนื้อ ทำน้ำจิ้ม นี่ครับ บักหลายเลยครับ น่าจะประมาณ 2 กิโลแหละนี่ เดี๋ยวข้างหม้อกันเด้อครับ มันอยู่หลังบ้านนะพ่อ แม่มึงเอาร่มให้ตาหน่อย
ข้าวกินอิ่มยัง
แล้ว